จับพิรุธกรีนอัษฎาพรหลังประกาศกลับเมืองไทยชาวเน็ตสะดุดตาหนุ่มข้างกาย เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อกรีนอัษฎาพรนั้นได้เปิดตัวหนุ่มปริศนาริมแม่น้ำเกาหลี หลังพระเอกดังธันวาสุริยจักร โดยกรีนอัษฎาพรนั้นได้โพสต์ระบุข้อความเป็นภาษาเกาหลีว่า Today the weather is nice ซึ่งแปลว่าวันนี้อากาศดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดไลค์ให้รัวๆ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่ายังไงอะไรเล่าซิวิวดีมาก และล่าสุดทางด้านกรีนนั้นก็ได้ประกาศข่าวดีที่หลายคนรอคอยกลับมาเมืองไทยแล้ว โดยเธอได้เดินทางกลับมาประเทศไทยพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า Bye bye Korea Hello Thailand ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่ากรี๊ดดีใจมากพี่สาวคิดถึงคิดถึงกลับมาทำงานแล้วเย่ๆ กลับแล้วเดินทางปลอดภัยนะ Welcome back to Thailand เป็นต้น แต่งานนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวโซเชียลเมื่อจับพิรุธกรีนได้เต็มๆเมื่อนางเอกดังหลังประกาศข่าวดีกลับเมืองไทย ชาวเน็ตสะดุดตาหนุ่มข้างกาย โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพขณะเดินทางกลับมาประเทศไทย แต่ทำหลุดโฟกัสเพราะเธอโพสต์ภาพชายหนุ่มปริศนาที่อยู่ในเฟรม พร้อมกับเอาสติกเกอร์แปะบนหน้าไม่ให้เห็นใบหน้า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าโฟกัสผู้ชายเสื้อลายอยู่ในเฟรมบ่อยมาก ในสตอรี่ด้วย safe flight นะคะ อุ๊ย มีคนมาส่งด้วยน่ารัก อุ๊ย ฮ่าฮ่าฮ่าเดินทางปลอดภัยนะ ทั้งนี้ความสัมพันธ์ที่หลายคนจับตามองนั้นจะเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่หรือไม่ ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงกันอีกครั้งค่ะ